ใหญ่ๆงามๆนี่ เปิดหลายไปเลยครับนี่ 69,000ต่อรองไปแม่สาววะ
ท้อง7 เดือน 8 เดือนนะคะ
แล้วลูกจักตัวแล้ว
ตัวที่สองในท้อง
อ๋อตัวสองในท้องมีลูกเกิดเด้อนี่7 เดือนบ่
7 เดือน 18 เดือนวันที่20 8 เดือน
อ๋อวันที่20ครบ8 เดือนใช่ไหมพี่น้องวัวงามๆตัวยังไง ผสมยังไว้ครับ
KF31
อ๋อนี่ผสม KF31 พะนะ แข้งขาหางเลยเข้างามนมซี ลูกตัวสองในท้องพะนะผสม KF ผู้ใดสนใจโทรมาเด้อ แข้งขายืนเหยียดงามดี ท้องอังดีท้อง18 เดือนสิเขาเนาะเอามาตัวมันนี่ครับ
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียวแข็งๆเลยผู้ใดสนใจโทรมาอยู่คอกอยู่ฟาร์มมีวะครับ
มีค่ะ
ผู้ใดสนใจอยู่คอกอยู่ฟาร์มก็มีคือกัน เอามีเบอร์บ่ครับขอเบอร์เนี้ย
087
087
032
032
9305
9305เอาโทรเข้ามาเด้องัวมา